ทำตัวโวกเวกโวยวายนะครับคือเราไม่รู้ตัวเราไม่มีสติมันก็ไม่มีใครมาตักเตือนเราจะมีพอครูมาเราก็เงียบแต่เวลานั้นเราทำตัวพฤติกรรมพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมมันก็ไม่มีใครมาตักเตือนเรา ก็คือต้องให้เราครับดูตัวเราว่าแล้วแล้วเราจะเห็นว่า เออสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมันสมควรไหมมันเหมาะแก่เหตุมันเหมาะแก่กาลเวลาไหม มัน มันยังไงอะคือแบบ มันแมทกับสถานที่นั้นไหม มันเป็นสิ่งที่ควรสมควรทำหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างที่เราจะพูดออกไปครับคือผมจะเป็นคนปากเปาะและปากมาก พูดไปโดยแบบไม่คิดไม่ ไม่คิดก่อนไม่ไตร่ตรองไม่ใช้สติไตร่ตรองให้ดีคืออยากพูดอะไรคิดยังไงพูดออกมาอย่างนั้นพูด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 ไปเลย แต่หลังจากที่เนี่ยเขา เขาก็สอนประมาณว่า เออให้มีสติก่อนจะพูดอะไรให้คิดให้ดีเพราะว่า ก่อนที่เราจะพูด เราเป็นนายคำพูดแต่พอพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเราเราต้องรับผิดชอบในคำพูดของเรา สิ่งดีๆในค่าย มันมันประดังเข้ามาในที่ว่า เขาไม่ได้มาบอกให้เราเข้าใจอย่างอย่างครูที่มาสอนในห้องครับสอนพุทธศาสนาเขามาสอนว่าเออหลักธรรมอันนี้มันมีอันนี้อันนี้อันนี้ อย่างเช่นอ่า ขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีรูป สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณแต่เขาก็สอนว่ารูปก็คืออะไรเขาไม่ได้สอนเขาสอนไว้แค่นั้นแหละครับเวทนาคือความรู้สึกเขาก็อย่างดีก็สอนได้แค่คำแปลแต่พอมา พอเข้ามาในค่ายนี้เราได้ลองปฏิบัติเองแล้วครับ ผมสามารถจำแนกได้หมดเลยว่ารูปคืออะไรสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไร ขันธ์ทั้งห้านี่คือ ก็เราก็รู้หมดแล้วว่า ขันธ์ห้า รูปก็คือกายส่วนที่เหลืออีกสี่ตัวก็เป็นใจ อย่างนั้นนะครับ มันก็ คือมันเป็นสิ่งที่อย่างผมจะพูดให้อาจารย์เข้าใจ ผมก็พูดไม่ได้ จะให้เขามาเข้าใจเหมือนเราที่เราเข้าใจก็พูดไม่ได้อย่างป้าพจน์ป้าวา ลุงระยะเขาจะมาพูดให้ผมเข้าใจเขาก็พูดไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะชี้ทางให้ผมปฏิบัติและผมเข้าใจได้ ครับ ผมก็ เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ หัดปฏิบัติมาก็ได้ไม่นานแต่ก็ สามารถทำให้พฤติกรรมผมเปลี่ยนแปลงไป ถึงผมจะยังไม่ได้ดีเต็มร้อยแต่ผมก็เชื่อว่าผมก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะอนุโมทนากับโบ๊ทนะคะ โบ๊ทกับบอลต่างกันตรงที่โบ๊ทเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กเด็กเฮล เด็กเฮลก็เข้ามาปุ๊บ พอเขารู้ทันก็เบรกตัวเองเป็นนึกออกไหมคะเบรกตัวเองเป็นเรื่องพี่เลี้ยงให้เบรกเป็นนะเบรกไม่เป็นกลัวใครไหมเนี่ย เด็กๆส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาบอกเขาไม่กลัวใครเลยพ่อแม่กลัวไหมไม่กลัวครูกลัวไหม เด็กศูนย์สิบรอเด็กไม่ให้รอเลยนะกลัวไหมไม่กลัว เดินไม่สน เดี๋ยวผู้ปกครองมาพบนะไม่กลัวเขาไม่กลัวใครเลย แต่ แต่พอเขาสัมผัสตรงนี้แล้วปุ๊บเขาติดเบรกเขาเรียกว่าเตือนตัวเองได้ด้วยตัวเองพฤติกรรมปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าข้างในมันทำไมเปลี่ยน โบ๊ทอธิบายแบบบอลพูดไม่ได้ เพราะว่าคนละแบบกันแต่ว่าแค่นี้ก็บุญคุ้มแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยบุญคุ้มแล้วแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป้าหมายสุดท้ายของเราก็คือต้องการให้เด็ก ให้เด็กเป็นคนดีดีแบบไหนดีแบบที่ป้าบอกให้ดีใช่ไหมกฎเหล็กโรงเรียนเราถ้าไม่เข้าใจเราเรียนเราหมดเลยค่ะ เธอท้าฉันไง ไม่มีทางไม่สำเร็จ การปราบปรามนักเรียนด้วยวิธีการขู่บังคับไม่สำเร็จ ใช่ไหมอาจารย์มาคุกเนี่ยเขาทำประตูแม่น้ำเนี่ยใครจะเข้าเข้าได้ง่ายไหมนะเข้าไม่ได้ง่ายแต่ทำไมกันจังเลย เข้ากันจังเลยเพราะว่าการขู่บังคับคนไม่สำเร็จที่สำเร็จคือวิธีการของพระพุทธเจ้าให้อะไรตัวเองให้เตือนตนได้ด้วยตนเองเทคนิคอะลีลาเราเออโบ๊ทต่อไปเธอเตือนตัวเตือนตัวได้เตือนตัวเองได้ตัวเองนะเออไม่มีทางเพราะเราไม่ได้เข้าไปข้างในทำยังไงถึงจะจัดประสบการณ์ให้เข้าใจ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 เข้าถึงเข้าถึงแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเอง บอกแล้วไงคะว่า ค่ายถามว่าทำไมต้องไปค่ายได้ไหมได้แต่อาจารย์จะต้องมากพอ มากพอแต่ค่ายนี่มันเป็นเหมือนเรียกว่ามันเป็น intensive course แบบเป็นคอร์สเข้ม ให้โดนจะจะเลยแล้วก็อยากฝึกต่อ ดิฉันยืนยันเลยว่ายังไงจะต้องเป็นค่ายสามวันสองคืนเพราะเคยทำแล้วหลายรูปแบบที่นี่ก็เคยทำ ขอสองวันนะพี่ค้างคืนไม่ได้ทำไมค้างคืนไม่ได้โอ้โหเอาเอาเยอะแยะมากมายค้างคืนไม่ได้หนึ่งสองต้องให้นักเรียนได้มากสี่สิบคน พี่ขอแถมได้ไหม ห้าสิบอ่ะได้ได้ได้แถมไปแถมมาเป็นเจ็ดสิบ เด็กสิบคนไปค้างคืนหันไปหันมาไม่ได้อะไรถูกไหม ไม่ได้อะไรแต่เราทำน้อยแต่ให้ได้เปลี่ยนแปลงอย่างโบ๊ทเนี่ยพอไปพูดไปเล่าให้เพื่อนฟังไปชวน เพื่อน โอกาสที่จะเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นเป็นไปได้สูง อย่าไปทำชนิดที่รีบร้อนอยู่มาตั้งนานต้องเองไม่ต้องรีบร้อนแต่ตรงนี้ทำให้ได้ผลจริงๆขึ้นมา แต่เข้าใจตรงนี้นะ ฉันทำค่ายมาในเรื่องนี้ ไปกราบกราบขอขอคำรับคำสอนจากหลวงพ่อแล้วพาครูไปฝึกปฏิบัติหนึ่งปี หนึ่งปีนะและทำค่ายเรียนรู้กับค่ายประมาณห้าสิบค่าย ห้าสิบค่ายสามวันสองคืนไม่เคยเว้นเลย แล้วจนแบบจนเราเติบโตงอกงามพร้อมที่จะประคับประคองคนอื่น ฮะ เด็กกลุ่มนี้เด็กในเครือข่ายเนี่ยในศูนย์เนี่ยจะได้ผลไม่จะได้เกิดเรารับอานิสงส์อ่อนของพระพุทธศาสนาหรือไม่อยู่ที่ใคร อยู่ที่ตัวทุกท่านนี่แหละ เราอบรมให้แล้วรุ่นพี่ไปแล้วถึงรอบที่พุทธอุทยานสามวันสองคืนแต่รู้ไหมเรื่องนี้ก็ไปมาไปแล้วที่หกหลังหลังอ่ะสามวันสองคืนนี่เรารุ่นน้องเนี่ยรุ่นน้องรุ่นน้อง
ค่ายโครงงานคุณธรรมเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุข เป็นค่ายที่เรียนรู้คุณธรรมและการปฏิบัติธรรมแนวใหม่ที่ไม่น่าเบื่อ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกหัดตามดูตามรู้กายใจ ตามหลักสติปัฏฐานสี่ ฝึกตั้งสติกำหนดพิจารณากายและพิจารณาจิตให้รู้เห็นตามความจริง ตามแนวคำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมทโช แห่งสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรี
เริ่มมาจากความตั้งใจที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสน้อมนำสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เนี่ยนำมาสู่การเรียนรู้และการปฏิบัติ พี่รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง พยายามที่จะหาคำตอบเรื่องนี้มามานานพยายามที่จะเรียนรู้มาหลายอย่าง หลังจากที่เราได้เรียนรู้แนวทางการปฏิบัติธรรมแนวเรียนรู้เรียนรู้กายใจนะคะ ตามความเป็นจริงของมัน จากหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรีเราก็พบว่าที่จริงพระพุทธศาสนาการเรียนรู้พระพุทธศาสนาไม่มีอะไรยากเลยเรียนรู้อยู่ที่กายกับใจตามความเป็นจริงเท่านั้น
ค่ายโครงงานคุณธรรมเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุข เป็นค่ายปฏิบัติธรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียน และยังเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามดูตามรู้กายใจ เปลี่ยนแปลงตนเองสู่ชีวิตที่มีความสุข ซึ่งเด็กๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ล้วนแต่สมัครใจมา ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเหล่านี้ มีทั้งผู้ที่เคยมาเป็นครั้งแรก และผู้ที่มาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โดยทุกคนต่างชื่นชอบและประทับใจในการปฏิบัติธรรมรูปแบบใหม่นี้ค่ะ
จากชื่อเนี่ยการเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขใช่ไหมครับ คือมันแปลกอย่างที่ผมไปเข้าค่ายธรรมะที่อื่นเนี่ย เข้าค่ายธรรมะต้านยาเสพติดเข้าค่ายธรรมะอะไรหลายๆอย่างนะครับ ดูแบบมันมันแปลกไป ก็คือผมอยากจะรู้ว่าการเรียนรู้กายใจครับ มันเป็นอย่างไร ถึงถึงเข้ามาที่นี่ครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้กายใจจริงๆ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือจากเมื่อก่อนเนี่ยเราทำอะไรไปเราไม่รู้ใช่ไหมครับ คือเราไม่เรียนรู้กายใจตนเอง เช่นเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราคุยกับเพื่อน เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราคุยอยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราได้เรียนรู้กายใจของตนเอง เราทราบทุกขณะว่าเราทำอะไรอยู่ กายเราทำอะไร ใจเราคิดอะไรครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ มีครับ คือเรารู้ตัวไงครับ อย่างเช่นเราเรารู้ว่าตอนนี้อารมณ์เราโกรธ คือเรารู้ใจตนเอง เรา